ผมเชื่อว่า ทุกๆคนนั้นเล่นเกมเพื่อความสนุก ความกดดันและความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันนั้นหายไปทันที เมื่อเราได้เล่นเกมที่เราถูกใจ เรารู้สึกสะใจที่ได้เอาปืนบูลด็อกยิงใส่กระบาลของพวก The Root เรารู้สึกสะใจที่ได้ยิงธนูใส่หลังของหมาป่า Ravager เรารู้สึกสะใจที่ได้ roleplay เป็นเทพเจ้าสายฟ้าช็อตศัตรูที่มาขวางทางเราทั้งหมด ความสนุกที่ได้จากการสำรวจ และการกัดฟันสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง ค่อยๆ รวบรวมจาก 1 ชั่วโมง กลายเป็น 10 ชั่วโมง และกลายเป็น100 ชั่วโมงในที่สุด แต่เมื่อเราเริ่มสนใจเนื้อเรื่องของเกมนี้มากขึ้น เราก็พบว่า นี่มันอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเข้าใจ แต่ก็เหมือนขาดอะไรบางอย่างไป โดยเฉพาะฉากจบที่ผมดูครั้งแรก แล้วต้องพูดคำว่า ฮะ หากคุณรู้สึกงงกับฉากจบ อย่างน้อยคุณก็ไม่ใช่คนเดียวที่งงกับมัน ดังนั้น เรามานั่งรวมหัวเพื่อไขความสงสัยทั้งหมดในเรื่องราวของเกมภาคนี้กันครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปนี้ก่อนครับ เราจะคุยกันแค่เนื้อเรื่องที่เป็นโครงเรื่องหลักเท่านั้น เรื่องราวและเหตุการณ์ประจำดาวต่างๆ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย จนไม่สามารถนำมารวมอยู่ในคลิปเดียวกันได้ เพราะงั้นผมขอนำเรื่องราวของเยชา ลอสซัม และนีรุตไปทำแยกเป็นคลิปอื่นนะครับ เหตุการณ์ในภาคนี้เกิดหลังเกม Remnant from the Ash ประมาณ 20 ปี หลังจากดรฮาสการ์ดศัตรูสุดท้ายของพวก The Root ได้ถูกจัดการลงตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าพวก The Root ยังคงอยู่ที่โลกของเรา ตัวเอกของเราได้ออกเดินทาง พร้อมกับเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าแคส ทั้งคู่กำลังตามหาสถานที่ที่ถูกเล่ากันปากต่อปาก ว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย มีน้ำ อาหาร และที่พักพิงให้สำหรับทุกคน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังตามหาวอ13 อยู่ ก็ได้ถูกกลุ่มของ The Root โจมตี แต่ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านั้น ทั้งคู่ก็ถูกช่วยชีวิตโดยมนุษย์สองคนที่มีชื่อว่าโบและเคลเมนไทน์ฝั่งของโบได้บอกว่าพวกเขามาจากวอร์ด13 ซึ่งวอร์ด13 เป็นสถานที่เดียวกันกับที่กลุ่มตัวเอกตามหาอยู่ โบได้นำพาตัวเอกและแคสไปยังวอร์ด13 จากการฟังบทสนทนาระหว่างที่เดินทางไปที่วอร์ด13 เราจะรู้ว่าโบและคลีเมนไทน์ไม่ได้มาช่วยเราด้วยความบังเอิญ แต่จริงๆแล้ว พวกเขารู้ว่าเรากำลังมาที่นี่ จากภาพนิมิตที่วอลเลนซ์เห็น ตัวละครวอล เลนซ์
You're the one Ford's been waiting for.
เป็นตัวละครที่เราเห็นมาตั้งแต่ภาคก่อน
Though
หน้า
he doesn't know he's been waiting.
ซึ่งคือตัวละครเดียวกัน กับเด็กผู้ชายที่มาเฝ้าตัวเอกใน
He thinks he needs help.
Remnant from the Ash
It's her who needs it.
วอลเลนซ์เป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษที่มีความสามารถคล้ายๆ กับ Root Mother คือเขาสามารถมอง
You know.
เห็นอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นได้
And you don't. Sorry,
โบและคลีเมนไทน์จึงตั้งใจออกมาเพื่อตามหาตัวเอก
shouldn't say.
ฟอร์ดได้พาตัวเอกเดินเข้าไปในวอร์ด13 และได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Worldstone ให้ตัวเอกฟัง โดยมีใจความคือ พวกเขาได้ค้นพบและวิจัยคริสตัลสีแดงพวกนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะเข้าใจความสามารถของ Worldstone พวก The Root ก็ลุกลามมาถึงโลกแล้ว ฟอร์ดบอกกับตัวเอกว่าหินพวกนี้นั้นนำพา
Go back.
ความอันตรายมาให้
Tell Bo to bury
มากกว่าประโยชน์
this place. Not just lock it away, but get some explosives
ให้ทำลายมัน ทิ้งด้วยระเบิด และฝังไว้ใต้ซากคอนกรีตซะ และเขาก็ได้ใช้ Worldstone หายตัวไป เคลเมนไทน์ที่ตามมาเห็นได้บ่นว่าสุดท้ายไอ้ลุงนั่นก็ปลุก Worldstone ขึ้นมาอีกครั้ง เธอเอามือไปจับที่ Worldstone แต่ทันใดนั้นเอง Worldstone ก็มีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาว่า System Core กำลังถูกโจมตีจำเป็นต้องใช้ Utility และเคลเมนไทน์ก็ถูกเจ้า Worldstone นั้นจับตัวไป ตัวเอกที่ยืนงงหลังจากมีคนสองคนหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ได้ตัดสินใจใช้งาน World Stone โดยหวังว่าจะตามไปช่วยฟอร์ดและคลีเมนไทน์ได้ เรามาแวะคุยกันเกี่ยวกับอายุของคลีเมนไทน์และฟอร์ดกันครับสำหรับคนที่เคยเล่นหรือรู้เรื่องราวของภาคที่แล้วมาบ้าง คงจะรู้ว่าทั้งสองคนนี้มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ประมาณ 120 ปีที่แล้ว โดยที่บทบาททั้งสองคนในช่วงเวลานั้นคือฟอร์ดเขาเป็นหนึ่งในทีมงานของ Project Dreamer โปรเจกต์ที่ทำการทดลองเพื่อค้นหามนุษย์ที่เข้ากันได้กับ World Stone ในส่วนของคลีเมนไทน์บทบาทของเธอในช่วงเวลานี้ก็คือ เธอได้เข้าร่วมเป็นผู้ทดลองของ Project Dreamer ตอนเธออายุ 16 ปี และทำไมทั้งสองคนยังมีชีวิตมาถึงปัจจุบันได้ ผมจะขอเริ่มที่คลีเมนไทน์ครับ เพื่อความเข้าใจง่ายในการเข้าใจสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนื้อเรื่องของภาคที่แล้ว เราจะทำความเข้าใจสั้นๆเกี่ยวกับคลีเมนไทน์กัน คลีเมนไทน์ที่อยู่ในการทดลองของ Project Dreamer เธอได้เชื่อมต่อกับ Guardian ของเรเซียม และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง การมาของ The Root ก็ได้เริ่มต้นขึ้น Guardian ที่คลีเมนไทน์เชื่อมต่ออยู่ ได้รับรู้ถึงการบุกรุกของพวก The Root เขาจึงได้ใช้พลังของเขาพาคลีเมนไทน์มาหลบอยู่ที่เรเซียม เธอใช้ชีวิตอยู่ที่เรเซียมเป็นเวลานาน แล้วการที่เธอได้อยู่ใกล้กับ Guardian ที่ตัวเองเชื่อมต่อเป็นเวลานานนั้น จึงเป็นไปได้ว่าเธอได้รับพลังบางส่วนจาก Guardian ตนนี้จนเป็นที่มาของอายุขัยและพลังวิเศษของเธอครับ เราจะได้รู้ตัวเลขอายุที่ชัดเจนของคลีเมนไทน์จากบทพูดที่ฟอร์ดและคลีเมนไทน์กำลังทะเลาะกันอยู่ทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเธออายุ 132 ปี ในส่วนของฟอร์ดนั้นจะมีจุดแตกต่างกันคือ เราจะสังเกตว่าเขาแก่ลง ซึ่งต่างจากคลีเมนไทน์ที่ยังดูเหมือนเด็กอยู่ หลังจากที่อีฟลินหรือ Root Mother ได้ตัดสินใจไปเข้าร่วมกับพวก The Root ฟอร์ดได้ออกเดินทางเพื่อหาทางหยุดยั้งพวก The Root และในระหว่างการผจญภัยของเขาฟอร์ดได้ใช้งาน World Stone เป็นจำนวนครั้งนับไม่ถ้วน และดูเหมือนว่า World Stone ได้ทำให้เขาพิเศษกว่าคนทั่วไป จากบันทึกของฟอร์ดที่รอมได้เขียนไว้ว่าเขาได้สัมผัสกับความตาย ระหว่างที่เขากำลังสำรวจดาวลอม แต่เขากลับพบว่าตัวเองนั้นลืมตาตื่นขึ้นมาที่ World Stone แทน เขารู้สึกงง และไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แถมเขายังรู้สึกเหมือนกับตัวเองเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว กลับมาที่ปัจจุบันในตอนที่ฟอร์ดเปิดใช้งาน World Stone ขึ้นมาอีกครั้ง เขาได้พูดในขณะกำลังสัมผัสไปที่ World Stone โดยมีเนื้อความเกี่ยวกับการผจญภัยของเขา พร้อมกับคำถามที่ว่าแอนดรูว์ฟอร์ดคนแรกที่ได้สัมผัสคริสตัลนี้เขาเคยกลับมาไหม
So many journeys. <laughs> I wonder, did the Andrew Ford who first touched this crystal, did he ever come back?
ซึ่งคำถามนี้เราจะต้องย้อนกลับไปในช่วงที่พวก The Root ได้เริ่มลุกรานโลก กลุ่มของทีมงาน Project Dreamer ได้ทราบแล้วว่าพวก The Root มีความเกี่ยวข้องกับ World Stone Dr. Leto ได้นำทีมเล็กๆแยกออกมา เพื่อเรียนรู้เทคโนโลยีของ World Stone และนำมาสร้างในแบบของมนุษย์เอง ก่อนที่พวกเขาจะทำลาย World Stone ทิ้ง หลังจากเขาสร้างของเลียนแบบที่มีความสามารถ teleport ได้แล้ว เขากลับพบว่าหลักการทำงานของมันไม่ใช่การ teleport แต่คือการสร้างของที่เหมือนกันณจุดปลายทางสำหรับคนที่งงนะครับสมมติผมมี iPhone 1 เครื่องและทำการ teleport มันจากจุด A ไปที่จุด B สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ iPhone ณจุด A จะถูกทำลาย และจะมี iPhone ณจุด B ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยมีลักษณะเหมือนกันทั้งหมด ทั้งรุ่น สี และข้อมูลที่อยู่ภายใน ผมจึงคิดว่าคำถามที่ฟอร์ดถามออกมานั้น เกิดจากความสงสัยว่าฟอร์ดที่ใช้ World Stone ครั้งแรก ฟอร์ดที่ตายที่ลอม และเขาคนปัจจุบันใช่คนเดียวกันหรือไม่ กลับมาทางตัวเอกของเราในปัจจุบันกันครับ ผมจะขอเรียกแทนตัวเอกด้วยชื่อ Anomaly แทนนะครับ โดยสำหรับในเกมนี้ไม่ว่าโลกแรกที่เราได้เจอ จะเป็นเยชา นีรุตหรือลอสซัมก็ไม่ส่งผลอะไรต่อเนื้อเรื่องหลักนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นพา Anomaly ผจญภัยจะได้พบเจอกับ Final Boss ของโลกแรก และเอาไปชิดมันได้ จะมี item Quest ที่มีชื่อว่า Segment Drop ออกมาครับ ซึ่งการที่ Anomaly มี Segment อยู่กับตัว ก็ได้ทำให้เขาถูกพาไปที่ Labyrinth สถานที่ที่อยู่ระหว่างมิติที่เต็มไปด้วยประตูสู่มิติอื่นๆ ผมจะขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ให้เราจินตนาการว่า The Labyrinth คือห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่สุดลูกหูลูกตา และให้เราแทนที่สมุดพวกนั้นด้วยประตูสู่โลกต่างๆ Anomaly จะได้พบกับ Clementine ที่ Labyrinth แห่งนี้ และเขาจะได้ทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่า Keeper Keeper เป็นตัวตนที่มีหน้าที่ดูแล Labyrinth ทำหน้าที่เฝ้าดูมิติต่างๆ ให้เป็นปกติ หนึ่งในมิติที่อยู่ในการดูแลของเขา ได้มีพวก The Root ปรากฏตัวขึ้น Keeper ได้ทำการปิดผนึกมิตินั้นไว้ เพื่อไม่ให้พวก The Root ข้ามไปยังมิติอื่นได้ แต่ทว่า Guardian ของ Labyrinth ได้ถูกสังหารลงด้วยฝีมือของ Destroyer ตัวเอกของภาค Chronos ทำให้ Labyrinth ขาดทรัพยากร และไม่สามารถคงสภาพดั้งเดิมได้ ประตูมิติทั้งหมดของ Labyrinth ถูกปิดใช้งานจนเกือบหมด และ Labyrinth แห่งนี้ก็กำลังจะตาย Keeper คิดว่าพลังของ Clementine อาจจะช่วยคงสภาพและยื้อเวลาของ The Labyrinth ได้ เขาจึงได้ตัดสินใจพา Clementine มาที่นี่ ในส่วนของ Segment ที่ Anomaly หาเจอมานั้น จะถูกนำมาใช้เพื่อซ่อม The Index โดยจะต้องใช้ Segment ทั้งหมดรวม 3 อัน โดยหาได้จากการจัดการตัวตนที่มีพลังแข็งแกร่งมากๆ หลังจากตัวเอกนำ Segment ที่เหลืออีก 2 อันมาให้กับ Keeper เขาก็ได้นำ Segment เหล่านั้นมาซ่อม The Index แม้พวก The Root จะอยู่ในหลายโลกหลายมิติ แต่มีเพียงมิติเดียวที่เป็นแหล่งที่มาของพวกมัน Keeper ได้ใช้ The Index เปิดประตูสู่ Root Earth ให้กับตัวเอก Root Earth เป็นสถานที่ที่มีลักษณะเหมือนโลกมาก แต่จากการที่เราคุยกับ Keeper เขาจะบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกันมากเฉยๆครับ ที่ Root Earth พวกเขาจะได้เจอกับ Annihilation The Root ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายมังกร Anomaly เอาชนะมังกร Annihilation มาได้ แต่ทว่าร่างของมันที่อยู่บนพื้นกลับฟื้นขึ้นมา พวกเขาไม่สามารถเอาชนะมันได้ ทางเลือกที่เหลืออยู่ของพวกเขาคือ 1. ปล่อยให้พวก The Root ชนะ พวกมันจะลุกลานและยึดครองดวงดาวกับมิติทั้งหมด หรือ 2. ทำการรีเซ็ตระบบขึ้นมาใหม่ ทำลายทุกอย่างในความเป็นจริงนี้ และสร้างมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมด Clementine คิดอีกทางเลือกออก เธอจึงวิ่งมาหยิบ Index จากมือ The Keeper และก็ทำการบางอย่าง อันนี้ผมขอแปะ cutscene ให้ดูเลยนะครับ เพราะไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง
Traveler! On me!
Clementine!
และนี่ก็คือเนื้อเรื่องหลักของเกมในภาคนี้ แบบยังไม่รวม DLC หลังจากนี้เรื่องที่ผมจะพูดจะเป็นการนำข้อมูลและทฤษฎีมาวิเคราะห์นะครับ เริ่มที่ ถ้าเราสังเกตวิธีการพูดของ Keeper ตั้งแต่เริ่มเกม ที่เขาพูดว่าระบบกำลังล้มเหลว ต้องการ utility คำว่า index คำว่า creator คำว่า core และคำว่า root คำพวกนี้เป็นคำศัพท์ที่ถูกใช้ในระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ จึงเป็นที่มาของทฤษฎีแรกครับ ทฤษฎีแรกก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมนี้นั้น เป็นเพียงแค่โลกเสมือนจริง สิ่งที่ช่วยสนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือพวก The Root ครับ ถ้าเราสังเกตเวลาเราสู้กับพวก The Root เราจะมีโอกาสติดสถานะที่มีชื่อว่า Data Corruption ซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับการ Error ในการจัดเก็บหรืออ่านข้อมูลในคอมพิวเตอร์ บวกกับที่พวก The Root หลาย ๆ ตัวจะแสดงอาการ glitch ในขณะที่เรากำลังสู้กับพวกมัน อย่างเฟส 2 ของ Annihilation จะมีเอฟเฟกต์การโจมตี และสกิลที่แสดงออกมาแบบ glitch อีกทั้งยังมีการสลับไประหว่างโลกจริงกับโลก Data และถ้าเรานำชื่อของบอสทั้ง 3 ตัว ก่อนที่เราจะได้เจอกับ Annihilation มาแปลความหมาย บอสทั้ง 3 จะมีชื่อได้แก่ Cancer ที่แปลว่ามะเร็ง Venom ที่แปลว่าพิษ และ Bane ที่แปลว่าต้นเหตุแห่งความตาย คำพวกนี้เป็นคำในกลุ่มของที่เป็นอันตราย หรือคำที่เกี่ยวกับความตาย ผมจึงคิดว่าทั้งสามคำนี้ทำให้ผมนึกถึงคำอีกคำหนึ่ง คำนั้นก็คือไวรัส ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเอง หรือผู้สร้างเกมเขาตั้งใจแบบนี้จริงๆ แต่พอเราเอาข้อมูลพวกนี้มารวมกัน มันก็ดู make sense ขึ้นมา นั่นจึงเกิดมาเป็นทฤษฎีที่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในโลกเสมือนจริงครับ ผมขอแถมการคาดเดาอีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับ DLC ที่จะมาครับ ผมคิดว่า พวก The Root ยังไม่ได้หายไปจากระบบ ถ้าเราอิงจากข้อมูลในเกมที่แล้ว เราจะรู้ว่าคลอโบนที่เป็นหัวหน้าของ The Root ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวตนที่มีสติปัญญาสูงและสามารถพูดได้ แต่ตลอดทั้งเกมภาคที่ 2 เรายังไม่ได้เจอกับ The Root ที่พูดได้เลย ผมเลยคิดว่า Annihilation กับคลอโบนไม่ใช่ตัวเดียวกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อเรื่องหลักของเกม Remnant ภาคที่ 2 ฉบับยังไม่มี DLC ส่วนตัวผมคิดว่ายังมีเนื้อเรื่องบางจุดที่มันขาดหายไป เราคงทำได้แค่รอให้ DLC ออกมา โดยทางเกมมีการ confirm มาแล้วว่า 1 ปีหลังจากวันจำหน่ายก็จะมี DLC 3 ตัวให้เราเล่นครับสำหรับเรื่องราวของเยชา ลอสซัม และนีรุตผมจะทำออกมาเป็นคลิปแยกนะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเกม Remnant และในบรรดาโลกทั้งหมดในเกมนี้ เพื่อนๆชื่นชอบสถานที่ไหนที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ